ผมบอกว่า ชิ้นนี้เนี่ยไม่ใช่จะเป็นสมบัติของชาตินะผมว่าชิ้นนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นสมบัติของโลก
ในรอบ สิบสอง ปีนี้ก็ไปทั่วทั้ง สิบสอง ประเทศมาแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดในโลกที่ยังไม่เคยเห็นที่ประเทศไหนมาก่อนนะ
ถ้าสมมุติว่าผมเป็นช่างภาพที่ว่าถ่ายรูปในมุมทุกอย่างเนี่ยสามารถได้ทุกมุมเลยนะฮะ
การบรรยายถึงการใช้ชีวิตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งถ้าคนไม่มีความรู้ด้านนี้ก็จะมองผ่านๆไปแต่ถ้ามองจริงๆแล้วเนี่ยก็จะสวยงามแล้วก็เป็นมีเรื่องมีราวประกอบทุกทุกขั้นตอนเลยครับ
มันเหมือนมีสัจธรรมในตัวอยู่ให้เราได้เรียนรู้ทุกมุมนะครับเรื่องเอ่อสอดแทรกการชีวิตดำรงอยู่ยังไงการอยู่ในสังคมยังไงการแบ่งปันยังไงไม่น่าเชื่อว่าจะเอาเรื่องราวเนี่ยเอามากลายเป็นไม้แกะสลักให้เราดู
เออเราปฏิบัติได้ก็ดีที่สุดทำความดีไว้ตลอด
โห เป็นอะไรที่ถ้าไม่มานะครับไม่ได้มีความรู้สึกว่าที่เนี่ยต้องใช้คำว่ามากกว่า Amazing ครับ
คำว่าห้าร้อยของผมเนี่ยผมว่าไม่แพงคุณคุ้มค่ามากที่ได้เห็นศิลปะขนาดนี้
ก็คุ้มค่าครับคุ้มค่ามากครับห้าร้อยบาท
ที่นี่แหละจะสร้างเอาไว้และเพื่อให้โลกได้จดจำปราสาทสัจธรรมไม่มานะ ผมถือว่าพลาด